พ่อบ้านราชาปีศาจ 310 ฮ่า ข้าจะใส่เสื้อผ้าตาบ้าโรคจิตห้ามแอบดูนะ เฮ้อ คนอะไรไม่ใส่เสื้อผ้ากันวะ กุลสตรีไม่ควรมาเปิดโล่งเช่นนี้ กุลสตรีจะกุลสตรีหรือสุภาพบุรุษอะไรไม่รู้ด้วยหรอกนะ แต่ถ้าเจ้าเอาเรื่องนี้ไปพูด ระวังล่ะ สตรีงามผู้นี้จะควักลูกตาเจ้าซะ เฮ้อ ก็ใช่ว่าจะอยากดูซะหน่อยแค่เนี้ย โอ้ หึ คนหลงเหรอ มันเห็นเรือนร่างเราทั้งหมดแล้ว เขาจะเอายังไงกับเราล่ะ โถ่เว้ย ซวยจริงๆ ทำคุณบูชาโทษชัดๆ นี่ข้าต้องมาเสียเวลากับเลื่อนพันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เจ้าหมายความว่าไง ข้าขอโทษเจ้า หรือเจ้าช่วยข้าไว้สินะ เฮ้ย หลีกไป โถ่เว้ย อย่ามาเกะกะขวางทางข้านะ ชายผู้นี้เป็นใครกัน เจอข้าแล้วยังเมิน ชิ เสียเวลาไปมากแล้ว เอ๊ะ นั่นอสูรขั้นสี่ เสือดาวหนาม ทองคำ เอ๊ะ เฮ้ย เทือกเขาราชันอสูรมีอสูรขั้นสี่เยอะแฮะ แบบนี้ไม่รู้ว่ายุนไห่จะเป็นยังไงบ้าง แต่ ก็แค่ขั้นสี่ เอ๊ะ นางผู้นี้ หืม เพิ่งเคยเห็นวิธีการจัดการอสูรวิญญาณแบบนั้น <laughs> ไม่คิดว่าเจ้าจะมีวิชาน่าสนใจแบบนี้ เจ้าไม่มีสิทธิ์มาพูดถึงศาสตร์การควบคุมอสูรขั้นสูงของข้า เป็นแค่ระดับนักรบขั้นเก้าแล้วยังวิ่งเข้าใส่อสูรขั้นสี่ นี่เจ้ามันโง่หรือโคตรโง่กัน ไม่กลัวตายเลยหรือไง ข้าน่ะรึกลัว ข้าว่าข้าเพิ่งเห็นใครไม่รู้แก้ผ้าโป๊ๆร้องขอความช่วยเหลืออยู่นะ อยู่ในน้ำ เฮ้อ เจ้านั่นมันอสูรขั้นหกต่างหากล่ะ แต่ก็จริงนะ เจ้าแค่ระดับนักรบไหนช่วยข้าจากอสูรขั้นหกได้กัน ขนาดข้าอยู่ชฎาฟ้าขั้นสองยังคิดว่าไม่รอดแน่ๆเลย มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ข้าจะไปบอกเจ้าได้ยังไงว่าก้าวพริบตามา นั่นก็เพราะ <sighs> ข้านั้นว่องไว โห สมบัติเวทวินขั้นหกเหรอ เอ๊ะ เอาเถอะ พ่อหนุ่ม เจ้าเคยช่วยชีวิตข้า ตอนนี้ข้าก็ช่วยเจ้าคืนแล้วก็ถือว่าเจ้ากันนะ แต่ว่า เจ้าเห็นเรือนร่างข้าไปทั้งหมดแล้ว เรื่องนี้เจ้ายังเป็นหนี้ข้าอยู่นะ อ๋อ อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว รู้แล้วเจ้าคิดอะไร วางใจเถิด ข้าไม่เคยเป็นหนี้ใคร รอแป๊บนะ แต่บ้าทำอะไรของเจ้าน่ะ ก็เจ้าบอกว่าข้าเป็นหนี้เจ้าก็เห็นเรือนร่างของเจ้าก็เลยให้เจ้าดูเรือนร่างของข้าบ้าง เท่านี้หนี้ค้างของเราก็ถือว่าหายกันแล้วนะ <sighs> เป็นไง ยุติธรรมดีไหม บอกเลยข้าไม่เคยเป็นหนี้ใคร นี่พูดด้วยความสัตย์จริง <laughs> แต่บ้าโรคจิต ข้าไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น แล้วเจ้าหมายถึงอะไร หรือว่าแค่นี้เจ้ายังไม่พอใจ เอาสิ งั้นจะสมนาคุณให้เจ้าสัมผัสลูบไล้ได้ด้วย เอาเลย เข้ามา ถ้าแค่นี้ข้าจะไม่ถือว่าเจ้าเอาเปรียบด้วย จับเลย <laughs> เอาน่า ข้าไม่ถือหรอก <laughs> ข้าก็อยากแค่ให้เจ้าช่วยข้าไปเอาน้ำนมแปรกาย แค่นั้นแหละ เท่านั้นหนี้ของเราก็หายกัน หืม น้ำนมแปรกาย น้ำนมแปรกาย คือน้ำที่ไหลอยู่ใต้ดินมาเป็นพันปี และด้วยการกลั่นอย่างต่อเนื่อง แก่นแท้ของน้ำนั้นก็ควบแน่นจากเปลวเพลิงใต้โลกอีกที คุณค่าของมันประเมินไม่ได้เลย คล้ายกับทรายทองที่เราชิงมา แต่นมแปรกายนี้ถ้ากลั่นมาบนแผ่นดินเองมันจะมีค่ามากกว่าทรายทองซะอีก และถ้าเอานมแปรกายนี้เพียงน้อยนิดไปผสมกับสมบัติเวทหรือเอาไปผสมกับการสร้างอาวุธ มันจะทำให้ของสิ่งนั้นสามารถยืดหดขยายหรือเปลี่ยนขนาดได้ตลอด จะเปลี่ยนค้อนเล็กๆเป็นค้อนมหึมาฟาดถล่มหรือเปลี่ยนกระบี่ให้เล็กยิ่งกว่าเข็มลอบโจมตีในพริบตาก็ยังได้ แต่กระนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่านมแปรกายนั้นมีผลอีกอย่างที่ยิ่งสุดยอดซ่อนอยู่ คือการนำมาผสมกับวรยุทธ์กายหยาบเพื่อเพิ่มระดับมัน <laughs> เราจะมีเสายักษ์อันเบิ่มในแหวนมิติของเรา มันคือขากิเลนนั่นไง แบบนี้มันก็น่าสนใจไม่เบา และยิ่งถ้าได้มันมาครอบครองจริงๆ บางทีมันอาจช่วยให้เราบรรลุวิธีลับของคัมภีร์นพเกล้าด้วยก็ได้ เจ้าบ้านี่ไม่หนาวเหรอ และมันอาจจะทำให้เราทรงพลังเช่นเดียวกันกับสามจักรพรรดิโบราณด้วยก็ได้ ปลคัมภีร์นพเก้าคือคัมภีร์ที่พวกเทพปราชญ์ตอนแรกๆจะมาชิงจากพระเอก ตอนที่พระเอกเป็นจักรพรรดิมารนะครับ อ่านผิดประการใดหรือผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ <sighs> แม่นาง ถ้าได้มันมาและรวมมันเข้ากับพลังข้า เดี๋ยวนะ แม่นาง อยากให้ข้าช่วยอะไรก็บอกมา คิดไม่ออกเลยว่าพลังของมันจะขนาดไหน เอ๊ะ ทำไมเจ้าหนุ่มนี่ถึงกระตือรือร้นแปลกๆขึ้นมาทันที เอ๊ะ เขามีแผนอะไรเปล่าเนี่ย แต่ต่อให้วางแผนอะไรไว้มันก็ไม่เป็นไปตามแผนของเจ้าหรอกนะ ตามข้ามา ถ้าเจ้าจะช่วยข้าไปเอานมแปรกายมานะ แค่เจ้าเข้าไปดูลาดเลาให้ข้าก่อน จากนั้นก็ออกมารายงาน <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ แม่นางท่านหันมาทำไมล่ะ มีอะไรผิดปกติหรือไง เปล่า สงสัยข้าคิดไปเอง เหรอ งั้นก็รีบไปกันเลยนะ นางโง่เอ้ย คิดว่าข้าจะมองไม่ออกหรือ เสร็จข้าแน่ <laughs>